หลายเรียกผัวเรียกเมียคืนดีหากันหน่อย สีผึ้งมหาเสน่ห์ พระอาจารย์ประสิทธิ์มาจากสารคามมาปลุกเสกสีผึ้งให้อาจารย์เณรแอนะฮะ มหาเสน่ห์ เมตตามหาเสน่ห์ ทาผัวถึงเมีย ทาเมียถึงผัว ผัวโยกเมียแยกผัวแตก เมียจากเพราะตาไล่ตายายตี มาใช้สีผึ้งมหาเสน่ห์ อาจารย์เณรแอคืนดีหากันได้หมดนะครับ ทำเรื่องผัวเรื่องเมียอยู่แล้วครับ เงินที่ลงขึ้นศาลก็หาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายดี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สีผึ้งมหาเสน่ห์ โชคมหาเสน่ห์ รักเกินร้อยของอาจารย์เณรแอครับ ก็ปลุกเสกมาหลายร้อยอาจารย์ครับ มาทั้งทีแล้วปลุกเสกอธิษฐานจิตให้หน่อยครับ มหาเสน่ห์ ให้อาจารย์ประสิทธิ์ประเสกให้ครับ อธิษฐานจิตให้หน่อยครับ มาแล้วอ่ะ มาอุตส่าห์มาไกลข้ามมาหลายสิบจังหวัดแล้ว จากขอนแก่น จากสารคามมาที่ดอนเมืองครับ มาเสกสีผึ้งมหาเสน่ห์หน่อยครับ จากติดตามมหาเสน่ห์อยู่เพียงผู้เดียว ซื้อง่ายขายคล่อง ซื้อง่ายขายดี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อาจารย์ไหนมาให้เสกหมดนะ อาจารย์ไม่มาเสกหมด จะมาที่ไหนก็แล้วแต่ครับ อธิษฐานจิตหน่อยครับผม